สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ บวกด้วยเลขมงคล ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในนะคะ เดือนมีนาคม พ.ศ. 2566 ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 นะคะ พฤษภาถึง 14 มิถุนา หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้นะคะ ดูใต้คลิปนี้นะคะ กดลงข้างล่างนะคะ ตรงมุมเหลี่ยมๆนะตรงนี้ แล้วก็อธิษฐานให้ดูได้ทางลัคนาเลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนอันนี้นะคะ ไม่ใช่ดวงคุณโดยตรงนะคะ ดวงตรงนี้ที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวม ไม่รู้ตรงกับใครบ้างนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มาฟังกันเนาะ ใบแรกเลยค่ะ 2ถ้วย ชาวพฤษภนะคะ 2ถ้วยใบนี้ แม่บอกก่อนเนาะ ถ้าโสด คุณอาจจะถูกชะตา รู้สึกดีกับใครนะคะ 1ถ้วย 2ถ้วยน่ะคือความรู้สึกดีมันเกิด แต่มันต้องมีใบอื่นประกอบที่จะว่าอ๋อคบกันได้ระยะยาวสมหวังมีเกณฑ์นะคะ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างมาก แต่ถ้า2ถ้วย 1ถ้วยนะคะ ในพื้นดวงแปลว่า ถ้าคุณรู้สึกถูกชะตากับใครช่วงนี้ คุณไม่ได้คิดไปเองฝ่ายเดียว ก็รู้สึกดีต่อนั่นแหละ เพียงแต่ว่าจะเปิดเผยไหม จะได้พูดไหม จะได้ต่อเนื่องกันไหม เท่านั้นเอง นาเดเวอร์นะคะ ตรงนี้นะ ความรักมันอยู่ที่ความเข้าใจด้วยเพื่อนๆ บางท่านนะคะ จัดเม้นไพ่เนี่ยโยกกันยังวนเวียนกับบางอย่าง บางคนวนเวียนกับสิ่งเก่าๆ แต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้คืบหน้าก็มี นะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นและหนึ่งดาบเนี่ยมันหมายถึงว่าบางท่านนะคะ สองไม้เท้าพวกนี้ รอความชัดเจน รอเคลียร์ใจ รอคนเก่า รอคนไกล รอคนที่ห่างไป นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการรอนะคะ ว่าจะเอายังไง แต่แน่นอนละเก้าเหรียญเมื่อเวลาผ่านไปทุกวันนะคะ หลายวัน นะคะ เป็นเดือนอย่างเงี้ย ทุกคนมันก็ต้องมีที่จะรักษาเยียวยาหัวใจ เมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะทำใจได้บ้าง คำว่าทำใจได้แม่หมอไม่ได้บอกว่าเราไม่มีหัวใจนะคะ เราจะค่อยๆนะคะเพื่อนๆนะคะ เยียวยาหัวใจ เริ่มอยู่ได้ เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ เราก็มีความสุขดีในพื้นที่ของเรา เราไม่ได้โหยหาและเจ็บปวดมากมายขนาดนั้น ตกตำแหน่งความคิดของคนคนนั้นนะคะเพื่อนๆในถือดาบ แม่หมอว่าชาวราศีพฤษภโดน ปิดกั้นมีกำแพงหรือเงียบนิ่ง หรือถูกบล็อกก็ได้นะคะคำว่าถูกบล็อกไพ่สลับกันคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกเรานะตรงนี้คุณไปสลับกันเอาเองนะ ในถือดาบตกตำแหน่งความคิดนะคะพวกคุณอาจจะมี อาจจะหัวร้อนใจร้อนหรือพูดกันตรงกันไปหรืออารมณ์ที่เหวี่ยงวีนแม่หมอไม่ได้บอกว่าทะเลาะกันนะ เหมือนบางคนที่ตัดกันไปด้วยอารมณ์ไม่ว่าเราจะพูดแค่ไหนบางทีมันไม่เข้าหูเขาก็มีถูกไหมคะ ตรงนี้นะคะตัดกันไปบางสิ่งบางอย่างหรือบางท่านไปจับได้โป๊แตก ว่าเขาคุยกับใครคุยกับคนอื่นก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะแม่หมอเตือนนิดนึงจัดเม้นเป็นไพ่เวรกรรม นะไม่ต้องคิดมากเวรกรรมกรรมก็คือพฤติกรรมการกระทำเราถูกไหมคะทำดีหรือไม่ดีมันจะย้อนสอนหาเราทุกคนนะถ้าความดีนะคะมันมีมากช่วงนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะราบรื่น แต่ถ้าไม่ดีนะคะวิบากกรรมนะคะตรงนี้เนาะนะคะ เราควรจะมี ผัวเดียวเมียเดียวนะคะซื่อสัตย์จริงใจแต่ถ้าหมดวิบากกรรมไม่รักกันก็ต้องคุยกันนะคะก็ต้องห่างต่างคนแยกย้ายไม่ใช่ไปนอกใจไปแอบเจ้าชู้ไปจับได้ไปโป๊แตกแบบนี้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะขึ้นมาเนาะ กรรมก็คือมันจะได้รับผลของมันจะย้อนหาเราคุณจะเริ่มนิ่งคุณจะเริ่มเงียบจะเริ่มปล่อยวางได้บางท่านนะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆเรื่องเดิมๆเก่าๆวนๆเวียนๆอยู่นั่นแหละ นะคะตรงนี้ขึ้นมาหรือบางท่านมีปัญหาฝั่งทางคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้เรามีปัญหาทับซ้อนไปอีกนะคะแม่หมอขอดูนิดนึงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างของพฤษภ ราศีพฤษภอาจจะคุยกับธาตุลมนะคะตุลกุมเมถุน ธาตุไฟเมษสิงหนู นะคะธาตุดินกันพฤษภมังกร คิงถือเหรียญ8ดาบ Temperance นะคะธนูลัคนาธนู6ดาบ1ไม้เท้า2ไม้เท้า The Moon The Moon ชาวมีนลัคนามีน5ไม้เท้าขึ้นมา2รอบแล้ว Queen ดาบ The Judgment นะคะ7ถ้วย The Fool บางท่านนะคะถ้าคุณไปคุยกับใครที่ผ่านมานะคะเขาอาจจะเป็นคนนะคะไพ่พวกนี้โยกกันหมดเลยมีเสน่ห์ มีคนคุยเยอะแยะมากมายเพื่อนๆเรา ก็ไม่อยากได้ตรงนี้เราอยากได้อะไรที่คุยแล้วก็ชัดเจนคุยกันครบทีละคนไม่ใช่คุยกับใครหลายคน นะคะมันเป็นปัญหาในคุณเลยรู้สึกว่าโอ้ move on ดีกว่าพอแล้วเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ นะคะเอาทีละประเด็น นะคะคำว่าที่ผ่านมาคือเมื่อวาน5วันที่แล้ว10วันที่แล้วเดือนที่แล้วเนาะนะคะ Temperance อาจจะเป็นความรักที่อยู่ห่างไกลหรือมีความแตกต่างเช่นนะคะอายุก็ได้บางคน วัฒนธรรมเชื้อชาติศาสนานะคะมันเป็นความแตกต่างแต่ไม่ได้แวะข้างในแตกแยกนะคะข้างนอกนะคะที่มันรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นทำให้ความสัมพันธ์บางคนไปไปกลับกับใครสักคนหนึ่งหรือคุณพยายามแล้วล่ะพยายามแล้วที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ นะคะควีนถือดาบผู้นี้ไม่ใช่ง่ายๆนะคะมือที่ถือดาบคืออยากจะตัดไปเพราะเจ็บมือที่ผายออกมาเหมือนให้อภัยมันเป็นวิบากกรรมเพื่อนๆนะคะตรงนี้เนาะ นะคะ ถ้าคุณถามว่าแล้วเขาทำไม่ดีกับเราก็ได้รับกรรมไหมได้รับกรรมค่ะแต่เพียงแต่มาช้าหรือมาเร็ว เท่านั้นเองแล้วจะมาตอนที่เรารักใครมากๆเราจะไม่สมหวังเพราะว่ามันเป็นวิบากกรรม นะคะถ้าอย่างนั้นก็อย่าไปยุ่งกับเรื่องผัวเมียเรื่อง ผัวใครผัวเขาเมียใครอย่าไปยุ่งนะคะตรงนี้นะ นะคะห้าไม้เท้านี่แหละค่ะ มันวุ่นวายเรื่องเดิมๆที่พวกคุณเป็นกันบางคนพูดจามึนตึงใส่กันความสัมพันธ์มันไม่ได้ชัดเจนอะไรเพื่อนๆเราอยากได้ชัดเจนมันก็ไม่ได้อะนะคะบางคนเงียบนิ่งไปนะคะตรงนี้บางคนรอคำตอบรอคุยรอเคลียร์รออะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ แปดดาบนะคะคุณมูฟจากใครไม่ได้มันเหมือนมัดตามัดใจไว้ที่จริงมันก็เข้ามาทางออกนี่แหละ <laughs> นะคะ ทางเข้าทางออกมันมีแต่เพียงแต่เรา เนาะในช่วงเวลาหนึ่งๆเราอาจจะเจ็บและเสียใจนะมันมัดเราไว้อย่างเงี้ยมัดความรู้สึกนะคะเอาใครออกจากหัวไม่ได้ก็ได้อะ มาดูกันนะคะคนที่คุณจะคบคนที่จะคุยหรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นเขาเป็นยังไงบ้างนะพฤษภ นะคะ The Fool The Strength นะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์ เด็กถือเหรียญคนที่อายุน้อยกว่าคุณเนาะ นะพฤษภมีคนอายุน้อยนะคะ1ไม้เท้า9ไม้เท้า ไนท์ถือถ้วย2ไม้เท้า นะคะ The Hermit ชาวกันลัคนากัน Chariot กรกฎลัคนากรกฎ1เหรียญนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมา มาดูกันนะคะ เอาคนที่มีประเด็น แม่หมอว่าหนึ่งเขาอาจจะไปคุยกับใครคุย คือถามว่าเป็นยังไง นะคะ The Fool สภาวะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่คุยนะคุยก็คุยไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะใครชอบใจก็คุยนานนิดนึงใครไม่ชอบใจก็ไปเรื่อยๆเพราะสถานะของเขาเหมือนคุยไปเรื่อยๆเปื่อยๆไม่ได้มีสถานะให้ใครก็ได้นะคะหรือเขาหลุดจากความสัมพันธ์ที่เหนื่อยหนักมาแล้วมันเหมือนรอวันรอเคลียร์ใจรอจะกลับมานะคะรอขอโอกาสมันเหมือนเขาก็เจ็บหนักนะเพื่อนๆนะคะก้าวไม้เท้าเนี่ยทั้งเจ็บทั้งระแวงบางอย่างนะคะคุณไปสลับกันเอาเนาะ ตรงนี้การสภาวะที่นิ่งเงียบคือคิดและทบทวนบางสิ่งบางอย่างบางคนมีความรักที่อยู่ห่างไกลเป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่างนะคะบางคนมีอายุน้อยกว่าเพื่อนๆตรงนี้มันไม่มั่นคง นะคะบางท่านนะ แต่ถ้าโสดแม่หมอบอกเลยว่าคนคนนี้อาจจะเคยเจ็บปวดและเสียใจเป็นคนที่ยัง รักที่จะเป็นอิสระอยู่กับพื้นที่เป็นของตัวเองอาจจะรู้สึกดีนะแต่มันไม่ได้จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ในระยะนี้นะคะถ้าแนะนำก็คือ ถ้าอยากจะคุยก็คุยไปแบบคุยไปเรื่อยๆเพื่อศึกษานิสัยใจคออย่าเพิ่งไปทุ่มเท นะแต่ถ้าบางท่านบอกว่าพอแล้วเหนื่อยละฉันอยู่คนเดียวดีกว่าโสดสวยและรวยมากทำมาหากินไป นะคะพอแล้วกับความรักที่เหน็ดเหนื่อยก็ได้นะคะ มาดูกันนะคะความรักความสัมพันธ์คนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือคนที่เป็นประเด็นเนี่ยแหละเขาคิดและรู้สึกไงกับพฤษภลัคนาพฤษภบ้างเนาะ5ถ้วยนะคะใบแรกเลย8ไม้เท้าไฮและแฟนพฤษภลัคนาพฤษภไพ่คุณขึ้นมา The Wheel of Fortune 9เหรียญ จัตติกชาวตุลลัคนาตุล Temperance 2ถ้วยนะคะ The Empress The Judgment เด็กถือดาบ7ถ้วยนะคะ คนที่มีประเด็นนะคะเพื่อนๆเอาคนที่มีสถานะคบกันมานานเป็นแฟนก็ได้นะคะตรงนี้มันเหมือนเขาถามว่าเขาเป็นยังไงเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ2ถ้วยมันเหมือนเขาอยากให้คุณตื่นรู้หรืออยากรับรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้แม่หมอว่ามีคนส่องคันอยู่ส่องใครอยู่ในนี้นะคะจัติกนะคะ ไพ่มีใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ไหมจะติดความยุติธรรมเสิร์ฟถึงที่นะคะใครทำไม่ดีไว้ อันนี้ไม่ใช่แช่งนะคะ แค่พูดบอกกล่าว กรรมเนี่ยไม่ต้องไปคิดเยอะกรรมบางคนคิดซับซ้อนคือกรรมก็คือพฤติกรรมเรานี่แหละนะคะ ถูกปะ นะคะคุณก็ลองดูทีเดินอยู่ไปตีหัวใครลองดูนะคะ กรรมก็คือเขาคงทำตอบ <laughs> ใช่ไหมหรือไม่ก็โดนแจ้งว่าไปตีหัวเขานะคะ ถูกไหมนะคะแค่แม่หมอเล่าให้ฟังกรรมก็คือการกระทำดีไม่ดีมันย้อนสอนหาเราตรงนี้ขึ้นมานะคะ มีคนอธิษฐานขอพรไว้วันหนึ่งที่เขาเจ็บปวดและเสียใจแม่หมอว่าเขาจะนึกถึงคุณ ชาวพฤษภตรงนี้ มีบางคนนะคะมีความแตกต่างกัน นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนรู้สึกดี แต่ว่ามันอาจจะไปต่อไม่ได้มันไม่แน่ใจ มันไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจน นะคะเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยให้เขาละทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง นะให้เงินหรือให้ความรักให้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเป็นพ่อพระแม่พระนั่นแหละแม่หมอว่าเขาก็อยากคุยกับคุณนะมันเหมือนเขาเสียดายในสิ่งที่คุณอาจจะเคยรักและดีกับเขาก็ได้ นะคะ ตรงนี้นะ แต่ถ้าโสดแม่หมอว่าคุณกับคนนึงก็คงคนที่จะเข้ามานะคะ รู้สึกดีต่อกัน แต่ความสัมพันธ์นี้มันยังเอาแน่นอนไม่ได้บางคนอาจจะแตกต่างกันทางด้านอายุ นะความห่างไกลวัฒนธรรมหรืออะไรหลายๆอย่างเขาก็รู้สึกดีแต่ความสัมพันธ์เนี้ยคุณอาจจะยังเป็นตัวของตัวเองหรือโสดมานาน หรือช่วงที่พักเบรกพักใจหรืออะไรก็ตามที่คุณยังอยากมีพื้นที่เป็นของตัวเองนะคะ ตรงนี้ นะมาดูความสัมพันธ์นิดนึงนะแนวโน้มความสัมพันธ์ นะคะในเดือนมีนาไพ่นี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่หมอมีลงคลิป จนกว่าจะทำคลิปใหม่ของ ราศีพฤษภของเดือนใหม่นะคะ ตรงนี้นะ มาดูกัน ควีนดาบผู้นี้เจ็บมาเยอะ ความสัมพันธ์นะคะ ใครที่จะเข้ามาคุณจะสกรีนทุกคนเนาะนะคะ คิดเยอะคิดมาก เพราะว่าเราเหนื่อยมานานเจ็บมานานนะคะ ตรงนี้8ไม้เท้านะคะ1ดาบ ไนท์ถือถ้วยนะคะ คิงถือถ้วย6ดาบ2ไม้เท้า คิงถือไม้เท้า10เหรียญ8เหรียญ4ถ้วย The Hermit ชาวราศีพฤษภนะคะ The Fool แม่หมอว่านะคะช่วงนี้ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจน นะคะในความสัมพันธ์ในคนที่คุณรอก็ได้ แต่แล้วคุณก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อ ถ้าไม่ชัดเจนเราก็จะปรับที่เราจะเริ่มรู้สึกว่าอ๋อเราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ หรือเรามีแล้วเราก็ทุกข์เราอาจจะมีทำไม คุณอาจจะเคยคิดแบบนี้แล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าอยู่กับตัวเองแล้วสบายใจตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินหาเงินหาทอง ดีกว่าอยากอยู่เงียบๆนิ่งๆสวดมนต์ไหว้พระของคุณไปอยากได้คนที่ศีลเสมอเรานะใจหนึ่งคุณแอบรอ แต่ใจหนึ่งคุณก็เริ่มพยายามทำใจนะคะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมานะ แต่ถ้าคนโสดแม่หมอบอกเลยนะคะ คนโสดช่วงนี้คุณอาจจะมีใครเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าถูกชะตานะ แต่ว่าที่แม่หมอพูดนั่นแหละค่ะ แต่ตัวคุณยังหรือคุณถ้าคุณบอกว่าคุณก็รีบนะคุณก็พร้อมเขาอาจจะไม่พร้อมก็ได้ยังอยากที่จะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานหรือทำอะไรที่ยังเป็นอิสระนะคะยังไม่ได้อยากผูกมัดแต่ก็ชอบรู้สึกดีแต่คุยไปก่อนฉันยังไม่ได้รีบเร่งนะคะอยากศึกษานิสัยใจคอหรือทำงานหาเงินมั่นคงอะไรไปก่อนแต่ถ้าคุณรีบเขาไม่รีบนะคะนอกจากเหมือนกันเลยไพ่สลับกันนะคะตรงนี้ทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะคุยไปเรื่อยๆนะคะรู้สึกดีต่อกันเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นะคะแต่มันไม่ได้รีบมากกว่านะคะ อ่ะมาดูเลขมงคลคุณเบื่ออะไรหลายอย่างด้วยละมาดูเลขมงคลของชาวพฤษภอันนี้แม่หมอก็เป็นแค่แนวทางนะคะเป็นแค่ไกด์ไลน์ 9ไม้เท้า1ถ้วย3ไม้เท้า1ดาบ <laughs> แม่หมอไม่เห็นนะมันแต่เห็นในพื้นดวงคุณมีเลข9นะคะหรือเลข1คุณชอบ9หรือเลข6กับอะไรนะคะ ตรงนี้แล้วกันนะ นะคะ ขอไพ่สรุปและแนะนำสุดท้ายดีกว่าโชคลาภของคุณจริงๆคือการทำงานเห็นไหมคะคิงถือไม้เท้าคือการมั่นคงหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองความพยายามของคุณค้าขายช่วงนี้เริ่มบูมขึ้นนั่นแหละค่ะ ที่มาจากการกระทำตัวเองเนาะแต่อันนี้นะคะ แม่หมอเกริ่นให้ฟังสรุปสุดท้ายแนะนำดีกว่า10ไม้เท้า <laughs> งานเยอะมากเลยพฤษภ1เหรียญ6ไม้เท้าเดินหน้าสู่ชีวิตของคุณคุณบอกอย่างนั้นนะคะ The Strength นะคะตรงนี้ Temperance โอเคค่ะ ความรักเพื่อนๆนะคะตรงนี้นะบางท่านอาจจะไปกับใครคนหนึ่งที่เคยผูกพันกันอาจจะเคยเป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัว นะคะตรงนี้ขึ้นมาความรักบางคนอายุที่แตกต่างกันในอนาคตคุณเจอคุณจะต้องปรับจะต้อง balance ไม่ว่าจะเรื่องงานที่งานเยอะงานมากถ้าเราอยากคบกับใครเราต้อง balance ทั้งคู่มีเวลาให้กันบ้างว่าคำว่าบ้างนะคะแต่บางท่านที่แฟนเราทำงานเยอะเราก็ต้องปรับตัวเหมือนกันว่าอ๋อแฟนเราทำงาน นะคะเราก็ต้อง balance และเข้าใจความรักคือการ balance และเข้าใจแต่บางท่านแม่หมอบอกเลยว่าคุณเดินหน้าละอยู่กับตัวเองแล้วสบายใจทำงานหาเงินดีกว่าแต่แน่นอนละแม่หมอว่า คุณยังไปไปกลับกับใครสักคนหนึ่งนะคะตรงนี้ ที่วนเวียนกับชีวิตคุณขอบคุณมากมายพฤษภลัคนาพฤษภอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอทำคลิปนะคะสวัสดีค่ะ